แพงอ่ะ
ในอวนจะหมดแล้วนะครับ
โอ้ เออ
หยกแม่งแม่งแม่งหยกโบอ่ะ
อ๋อต้นไม้มันหายไปเลยมันเลย
มันเลยไม่กล้ามา
ปลาเลยเยอะเลย
แม่แม่งมาแอบหยอดหยอดยังเผลอหยกกระบอก
เออ
โอ้ยตอนนี้ มีที่พอเลี้ยงกุ้งวิ่งไปวิ่งมาไม่กลัวแล้ว
ไปเถอะ ไปเลยไม่ต้องรอ มาหยกอะไรกูบอกกูผ่านบอกมาหยกอะไรแถวนี้ปลาเขาเลี้ยงบ่อปลาเลี้ยงปลากินเน่า
เอาเอาเอาลวดตะไคร่พึ่งหัวแหลมเนี่ยพอเนี่ยเนี่ย โซ่แม่งติดอยู่ตรงเนี้ยโซ่ตะไคร่อ่ะ
ไหนไหลมาขายไหน
เออโซ่แม่ง แสดงว่ามัน
เวทยกอ่ะมันก็หยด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 
ไอ้เบสจะไม่กลัวหรอก
มันนาน แค่สี่ห้าตัวเบ็ดเอาไปกินเนี่ยนะ
เบสจะไม่กลัว หมดเลยเนาะ เอาหมดเลยมามาหมดเลย
นะครับก็ เหลือก้นบ่อนะครับเนี่ยท่อดับไปแล้วรอปูอวนก่อนเนาะนะครับ
บ่อมาอยู่ เออ โยนแล้ว
สุดท้ายก็จะปูอวนนะครับ
ร้ายเลยตัวร้ายเลยอ่ะ
มาละ สวิงสุดท้าย เหลือก้นบ่อ
เต่าทาเล็บซะด้วยนะ
เย้
ตัวแม่งเข่งเลย
ไอ้ให้เราแข่งกันที่บ้าง
เหลือปูอวนนะครับ
โอ้ยกินเล็บซะด้วยนะ
นู่นปลาอยู่นู่นนะครับ
โอ้ยของแท้
คนงานจะปูอวนนะครับ คนงานไล่ปลาสวายนะครับปลาสวายมีเป่งอยู่เขาไม่ยอมลงนะครับ มีแต่จะทวน ทวนน้ำนะครับ ท่อก็ ปิดเครื่องวิทน้ำนะครับคนงานปูอวนเรียบร้อยนี่คือก้นบ่อนะครับแต่ปลาสวายนี่มันไม่ยอมลงนะครับเนี่ยมันจะทวนน้ำอย่างเดียวเนี่ยให้ เอฟ ซี ดูเนาะเนี่ยนะครับ ทั้งแนวเนี่ยครับนู่นด้วยเนาะนู่นนะครับนี่ ปลาสวายไม่ยอมลงนะครับ ตรงนู้นในน้ำนี่ไม่ไม่มีปลานะครับปลาอยู่ไม่ไม่อยู่ตรงนั้นนะครับปลามาอยู่ตรงนี้นี่นะครับ นี่คือความดื้อของปลาสวายนะครับปลาสวายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปลาสวายส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็มันไม่เหมือนปลานิลปลายี่สกปลานวลจันทร์นะครับปลาตะเพียนนะครับ ค้างอยู่อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเนี่ยครับให้ เอฟ ซี ดูเนาะนะครับ เขาไม่ยอมลงนะครับจะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ นี่คือปลาสวายเนาะนะครับ ข้างบนนู้นด้วยนะครับนู้นไกลๆนู้นด้วยนะครับ แต่ตรงนี้มันเป็นหลายตัวเนาะมันจะคางมันจะเป็นเป่งนอนของมันอยู่นะครับ เขาจะไม่ยอมลงนะครับ แกบ่อนี้แกชำปลาติดดีนะครับ ให้ดูนะครับตรงนี้เป็นบ่อผมนะครับ มันติดติดกันกับบ่อของผมเนี่ยนะครับ แล้วก็ ลูกนี้บ่อยายบ่อเจลินนะครับผมก็วิทย์ไปแล้วเนาะวิทย์แห้งไปแล้วเนี่ยนะครับ เนี่ยน้ำเข้ามาในหลอดผมตรงนี้เนาะ นี่คือประตูผมด้านด้านทิศตะวันตกนะครับนี่เนาะ นี่คือต้นปาล์มที่ผม ทำงานอยู่นะครับ มาดูปลาทิดกบกันต่อเนาะเนี่ยนะครับมันไม่ยอมลงนะครับนี่นะครับ เนี่ยปลาเขาไม่ยอมลงนะครับอยู่เงี้ยเนาะนะครับ ลอยมาจนถึงป่านนี้เนี่ยครับตรงนี้เนาะมาไกลๆนี่เลย ปลาสวายนี่ดื้อนะครับเขาจะทวนน้ำนะครับ นี่นะครับอยู่ตรงนี้เนาะนี่นะครับ ตรงนี้มีหลายตัวนะครับ น่าจะสัก สามสิบสี่สิบโลนู่นไปยันยันนู่นนะครับ นี่คือปลาสวายนะครับบ่อชำปลาสวายเนาะแกจะชำติดดีนะครับเนี่ยนะครับ แกปล่อยไว้สักสองหมื่นก็ว่างั้นนะประมาณนี้นะครับ คนงานก็ตัก ตักขึ้นไปนะครับแล้วก็อยู่ในเปลงนี้นะครับตักขึ้นไปชั่งข้างบนนู่นนะครับ ป่าอยู่นู่นนะครับไกลๆนู่นนะครับ คนงานจับป่าไกลๆนู่นเนาะ อ่ะท่อนี้ก็จะเบาๆไว้ก่อนนะครับ นู่นปลาสวายอยู่ไกลๆนู่นนะครับ ท้ายบ่อนู่นเนาะนะครับ นะนี่คือสัญลักษณ์ของปลาสวายนะครับ เขาไม่ยอมลงนะครับนี่ เอฟ ซี ดูเนาะ เขาจะชอบทวนน้ำนะครับ ถ้าไม่มีคนงานไปไล่นี่มันไม่ลงนะครับมันจะวิ่งทวนน้ำนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับดู เขาจะทวนน้ำนะครับ ไปยันนู่นครับ นี่เขาทวนน้ำนะครับปลาสวาย ขนาดร้อนๆแล้วเขายังไม่ยอมลงนะครับก็จะทวนก็จะวิ่งทวนส่วนใหญ่จะวิ่งทวนนะครับนี่ หันหน้าขึ้นนะครับไม่หันหน้าลงนะครับหันหน้าขึ้น นะครับนะครับมันไม่พุแล้วก็ มันไม่เลนมากนะครับ อืมไปนะครับ สองคนเอาไปชั่ง คนนี้อยู่ ข้างบนนะครับรอ รับปลาจากข้างล่างนะครับ แบ่งงานกันนะครับที่เหลือก็ดันปลาไปเรื่อยๆนะครับเขาก็ลงไปตามน้ำเลยครับ พอน้ำเริ่มขยับก็จะง่ายหน่อยเนาะมันลงไปตามน้ำมันค่อนข้างดื้อนะครับปลาสวายมันไม่ค่อยลงนะมันจะทวนน้ำอย่างเดียวนะครับ
มึงตั้งกูไปเดี๋ยวกูไปส่งให้
ถือว่าเยอะนะที่เต้ยเนาะเขาทำปลาติดดีเนาะ
อืม
สงสัยอยู่ครบมันเนี่ยสองพันเนี่ย
สองเดือนเลยเหรอ
ครบป่ะเหมือนจะครบตัวเลย
สองหมื่นอ่ะ อืม
มึงโทรบอกมาเลยเดี๋ยวกูไปส่ง มึงอยู่ตรงไหน
เยอะมากเนาะไปถึงแล้วเนาะ
บอกกูเลยเดี๋ยวกู
ถึงก็แน่นนะบ่อลูกเนี่ยที่ใส่อะ
นี่เลยก่อนถึงก่อนถึง
นั่นเลย
แต่สวายอย่างเดียวอะนะ
ก่อนถึง
ปล่อยปลาสวายอย่างเดียวก็เอาได้นะครับเพราะว่าปลาสวายมันกินเหยื่อเก่งนะครับ ครับแล้วก็ทิดกบก็หาแกหาเหยื่อเก่งด้วยนะครับ แกหาเหยื่อเก่งนะครับ มามาถึงนี่แล้วนะครับ ไล่จาก หัวบ่อมาถึงนี่แล้วนะครับนี่นะครับ กำลังตลบอวนอยู่นะครับ ค่อนข้างเยอะนะแกปล่อยไว้สองหมื่นนะครับ ปลานี่ก็เหมือนกับจะติดทุกตัวเลยว่างั้นเลยนะครับ เยอะมากนะครับเนี่ย เยอะมากนะครับถือว่าเยอะนะครับ
เขย่ายากเลย
ถอยไปต้องเวิร์กเลย
เออมันไม่นั่งกับพื้นเขย่าไงอ่ะ
อวนอยู่นะครับมาดูตอนตักช่างเลยเนาะ มานะครับ
ร้อยโลสองร้อยโล
นี่คือก้นบ่อแล้วนะครับ ท่อก็ดับไว้ ดับเครื่องแล้วนะครับ มีรถเจ้าของ เหลือข้างนอกอวนนิดๆหน่อยๆกับในอวนนี่
มามีความจะคุย
สามร้อยโลได้นะครับ
แต่กูเดินผ่านบ้านกูมากูเดินเนี่ย
มาสวิงแรกก้นอวน
รังเกียจกันให้เขารังเกียจไปแต่เต่า
ตูดท่อ
เข้าจอดรถหน้าบ้าน
ประวัติอย่างนี้เลขที่ไหน
กูยังไม่คิดจะจ่ายเงินสดเลยอ่ะ มึงรู้ไหมเฮียกูก็ต้องไปเสียเวลากดกูกูเสียตังค์ด้วยเฮีย
ก็เรื่องของมึงอีก ก็เรื่องของมึง
เสียค่ากดอีกสิบบาท
โอเคโอเคอะไรอะไร
เออ ไอ้กบมึงก็เห็นว่า
นะ
เร็วๆ
เงินสองวันเนี่ยเว้ย
ไม่มี ศูนย์อะไร
ศูนย์แปดหกโอ้โหโอ้ยกูขาดทุน
ศูนย์แปดหก เอามึงจะเอาไหมแล้วอะไรอีกอ่ะ เก้าอะไร
สองสามตัว สี่เจ็ดเจ็ด เจฟฟี่ เรียกเจฟฟี่
นี่
กูถามจริงควยตังสดมึงก็มีมึงจะกักไว้ทำเหี้ยอะไร
ทิ้งทิ้ง
มี
มึงลดคนตายไหม
เต่าคั่วกิ้งอะนะ เต่าคั่วกิ้ง
ใจมึงยืมเงินแม่กันนะ
เห็นไหม หมดเลยค่าน้ำมันกี้ก็ค่าเขาโอนมาจำหมามาสองพันห้าหมดแล้ว
ขอมึงนะพ่อนะ
หมายังไม่ออกลูกเลยพวกมาจำกันที่
อ๋อผมจะถามว่าหมาออกลูกแล้วเหรอ
ยังเลย
เนี่ยเดี๋ยวหมาคลอดมาตายหา
สมน้ำหน้าแม่ง
เขาไม่
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เขาไม่
อย่าพึ่ง
คุยกันเมื่อคืนเนี่ย
เขาไม่ จองหรอก
เขาไม่ให้จองใช่ไหมอ๋อ
เดี๋ยวแล้วค่ะ
กินแล้วน้ำใครวะเนี่ย
เขาซื้อมากินดิ
อะไรมันกินเนี่ย
อะไร
บอกมันซื้อโออิชิมาซื้ออะไรก็ไม่รู้
อย่ากินนี่กินไม่ได้หรอกกูก็ซื้อมาแล้ว
เดี๋ยวกลับมาเสร็จแล้ว
คนงานคนละกี่บาทบอกด้วยนะ
คนละพัน
ทำไมกูจะคอยพ่อกลับไปกัน
เพนเว้ยเพน
เดี๋ยวจ่าย
เพน
โยนมาโยนมา
เฮ้ยอะไรวะ ตกใจ
ล่วงไหนอ่ะ
ใหญ่ครับเงินใหญ่
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เอาไป
เฮ้ยขึ้นฟ้าไปก่อน
หาปลานิลทุกตัว
เฮ้ยพี่นอนเหรอเกี้ย
ไหนอ่ะมีอันนอน
มีร่วง
ดูตั้งนานไม่จับเลยนะพอใกล้จะแห้งเขาดูหาปลานิน
ไปลูกเว้ย
นี่ง่านี่ง่าตัวงปลานินอ่ะ
เดี๋ยวกู กลัวไปอยู่นี่กลัว
พวก
พวก
มาวิ่งแถวนี้ระแวงกลัวน้ำมัน
มั่วไม่ใช่แล้วมั่วแล้วไปอยู่ที่แคบนะ
ไอ้เตานี่ไอ้เตาต้องเอาลากลากแป๊บไปไว้นู่นบอกเอาไว้ตรงนี้
มั่วมั่วไปอยู่ที่แคบนะ
ไอ้เตาเอาเอาไอ้ไอ้ท่อต่อไปไว้หลังกลัวพวกยกไปว่าเอาพันเดียวพันเดียว
เนี่ยจอดทิ้งเลยเนี่ย มั่วมั่วมั่วไม่ได้ ก็เขตนี้ไม่ได้
นะครับ คนงานเทลงบ่อลูกนี้นะครับ ลูกนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับสักสักสี่ไร่ได้นะครับนะครับ แต่แกเก่งนะครับแกเลี้ยงเก่งแกเลี้ยงได้
ระแวงตั้งแต่ลูกหินมันร่วง
เป็นสิบตันนะครับ สี่ครถก็คือสิบตันเลยนะครับ
ยังร่วงอีกเหรอ ไอ้แดงมันเจาะจงแล้วน่ะ
ไม่เรา
มันจะทำให้รู้เลยอ่ะ
ทุกครั้งผมจะ ถ้าไม่เอาไม้วางไว้กับลูกหินวางไว้ ถ้าใครไปขยับฝาถังมันจะต้องร่วง ถ้าไม่ขยับลมเป่ามันก็ไม่ร่วง
มันเจาะจงทำให้รู้เลยเนี่ย ปล่อยไว้ทำพันบ้าง
ไปเว้ยไปเว้ย
เหลือน้อยนะครับสักห้าหกสิบโลนะครับ
อันแรกเขาหักแค่โลครึ่งแต่เนี่ยเขา
ก้นบ่อไม่ต้องนับหรอกแถม
แถมอยู่แล้วหักสองแล้วก็ไปหักสอง
ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงนู้นอ่ะไม่กินหรอก
เต็มไป ไป ตะกร้าละ
นับแค่ไหนคน
ฮะ
ตะกร้าละ
เออแล้วแต่ฮะ
ไอ้เขาบอกแถมพวกเพียมกิน
ไปเหลือ
ไป ฉันนอนซะ
เริ่มช้าลงเรื่อยๆเรื่อย
โอ้
จะหมดแล้วนะครับ น้อยแล้ว นี่นะครับกำลัง
เล่นไม่ได้สูมันติด
กำลังพัดกันอยู่นะครับ
ๆก็มีนะกบเนี่ย
ก้นบ่อแล้วนะครับ น้อยแล้วนี่นะครับ
ไม่
น้อยแล้วนะครับ
เห็นแล้วบอก
น่ะมีเขามีทุกสวิงแหละ
เห็นแล้วสูมันติด
ตัวเล็กมันนินแดดหยดกบ ปลา
ปลานิลก็ตัวสวยๆแกปล่อยไว้ นิดหน่อยๆ
แค่ชามนี้ต้องทำพร้อมๆกัน
ที่เหลือเป็นปลาสวายฉ่ำนะครับ หมดแล้วนะครับ นี่เป็นสวิงสุดท้ายในอวนแล้ว
วันนี้ฝึกที่ข้าแรงได้กบเปล่า
จะลากต่อแล้วให้ผมคอน้ำไปเรื่อยๆ
สูบติดสูบติด
เดี๋ยวเดี๋ยวโอยขึ้นก่อน
ลากไปบ่อนู้นเลยดิ
กำลังเอาอวนขึ้นนะครับ คนงานจะเอาอวนขึ้นนะครับ หมดแล้วนะครับ นะก็จะอวนขึ้นหลามอวนนะครับ ขั้นตอนจะสุดท้ายแล้วนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขึ้นอย่างนี้ไง
หลามอวนอยู่นะครับ คนงานกำลังคลื่ออวนมาจากนู่นนะครับ นู่นไกลๆ แต่ยังเหลือปลาก้นบ่อยนะครับเนี่ยนะครับ
ท่อนละท่อนแล้วช่วยกันแบกมา มันก็ได้ไม่บาดเลยหนัก
อีกสัก สามสิบสี่สิบโลได้ข้างนอกนอกอวนนี่นะครับ
ที่ไปอยู่บนสบาย
นู่นคนงานดึงอวนจากนู่นมานะครับ
แล้วกลับที่ตรงนี้อีก
ทำงานแม่งนะลูกพี่ ตาก็พูดไปว่า
เก็บอวนขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ
เชื่อใครฮะ มันต้องเหงื่อออกถึงจะได้ตังค์
ฮะ เอาดี
นู่นต้องไปรวบรวบมาคนละท่อน รวบแล้วเดินมาถ้าลากนี่เด่มแบกเลนเชื่อเมื่อถึงก็ที่แตก
คนงานกำลังจะดึงอวนมานะครับอวนยาวไปนู่นนะครับ สี่สิบห้าสิบเมตรนู่นนะครับ
หนักแรงมันต้องรวบรวบมาเป็นท่อน แล้วหมดแรงหมด มันต้องรวบรวบเออในรวบนั้นอ่ะ
คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับ
ทำแบบได้อ่ะ รวบมาแล้วก็เดินมา
ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังใจตลอดมานะครับก็
เดี๋ยวทางนี้ก็จะมาขี้อยู่แถวนี้แหละ
นี่คือปลาทิดกบนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับกำลังเก็บอวนอยู่นะครับ
เช้าเช้า
สวัสดีครับ